สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีทอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะเห็นมีผู้ชายเดินผ่านข้างหลังไปนะจ๊ะว่านี่คือพระเอกก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ กลับมาเมืองไทยแล้วเด้อมาไหน
We're going to the Bulldogs game. That's why we're both wearing Bulldog Bulldogs hats.
มาถึงแล้วพี่น้องจ๋าเมื่อวานนี้นะคะอีทก็ได้ไปรับพระเอกอยู่ที่สนามบินขอนแก่นนะคะ กลับมาถึงบ้านก็หกโมงเย็นนะคะหกโมงเย็น แล้วที่นี่วันนี้นะคะ เช้าวันนี้ก็เลยจะพากันไปส่งของนะคะ
Yeah.
กำลังจะพากันออกไปส่งของแล้วก็จะไปกินข้าวพร้อม เพราะว่าบ่มีอะไรกินเนาะอยู่บ้านของพระเอก แต่ของอีทนะอีทกินแล้วเรียบร้อยนะคะ กินเอ่ออ่อมไก่อ่อมไก่ใส่ผัก แต่ว่าพระเอกอยากกินผัดไทยคิดถึงผัดไทยว่าสั่นว่าบ่ได้กินผัดไทยนานแล้วก็เลยจีพาพระเอกไปกินข้าวแล้วก็ไปส่งของนำเนาะไปเดี๋ยวเราเอาซาเล้งไปกันนะคะ
Are we locked? Yeah, yeah, Luca.
เพิ่นนะเพิ่น <laughs> เพิ่นไปบ่ายลูกชายเพิ่นพี่น้องจ๋าอืมได้บ่ายลูก้าไปกันเลยจ้านะซาเล้งคู่ใจนะคะเพิ่นคิดถึงรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นหลายพี่น้องจ๋าคิดถึงมอเตอร์ไซค์มากก็เลย
He's looking at me.
เออ อยากขับนะคะไปไปกับไปแดดร้อนสำไหนนางอีก็ต้องอดทนนะคะตอนนี้นะคะอีทกับพระเอกก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้ส่งของเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งของเสร็จแล้วก็มาสั่งผัดไทยให้พระเอกนะคะ
Are you video me?
อยู่สวัสดีครับยัง
Buddy cup.
นั่งรอพี่น้องจ๋านั่งรอ เดี๋ยวอีจะพาไปดูนะคะ ว่าพี่เขาทำยังไง นี่นะคะ พี่เขากำลังทำนี่ผัดไทยหมูนะคะ พระเอกชอบกินหมูนางมากินแล้วรอบหนึ่งนางบอกว่าอร่อยนะคะ ก็เลยกลับมากินอีก ใครผ่านไปผ่านมาก็มากินได้นะคะ อยู่อยู่ใกล้กับธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารออมสินอำเภอแก้งสนามนางฝั่งเดียวกันเลยเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะคะ เห็นด้วยพี่น้องจ๋าได้ซาเล้งคู่ใจมานะคะ นางคิดถึงหลายอยากขับหลายนะคะ ก็เลยเอาซาเล้งมากันนั่งอีดกระตากแดดตากลมมาน้ำกันนี่แหละ นี่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ จะอยู่ใกล้กับธนาคารออมสินนะคะ ถ้ามาจากทางบัวใหญ่จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ถ้ามาจากทางชัยภูมิจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ พระเอกก็นั่งคอย นั่งคอยแซบเพิ่นดีใจหลายพี่น้องเอ้ยมาถึงบ้านแล้วเนาะเพิ่นก็แบบว่า คิดถึงลูก้านะคะ คิดถึงลูก้า คิดถึงเมียหลายนั่นเนาะ You miss me so much and miss Luca so much.
Yeah. Yeah.
Yeah yeah.
Phone. I can't talk to Luger on the phone, can I?
อือฮะนางบอกว่าแต่ว่าเขาอะสามารถโทรหาอีทได้ แต่ว่าเขาไม่สามารถพูดกับลูก้าได้นะคะ
Thank you.
นี่อาหารก็มาแล้วผัดไทยหมู เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นางคิดถึงผัดไทยแล้วก็คิดถึงไอ้หมี่เกี๊ยวนะคะ อาหารโปรดผัดกะเพราสามอย่างนี่แหละ กินวนไปวนมาบ่มีอย่างอื่น ก๋วยเตี๋ยวหมี่เกี๊ยว ผัดไทยกะเพราหมูสับ ไข่ดาว นี่แหละ นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านหมี่เกี๊ยวนะคะ ติดกับร้านหมี่เกี๊ยวที่อีทพาทุกคนอ่ามามาถ่ายหลายหลายรอบแล้วแหละนะคะ แต่ว่าร้านหมี่เกี๊ยวเขาจะเปิดตอนกลางคืน เปิดห้าโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยจ้ะเอากินเถอะเว้ยอย่าลีลาเลยวันนี้รับบทเป็นมือกล้องนะคะเลียหอดนิ้วหรือบัดพี่น้อง You see? Spoon.
เอาตะเกียบ
Oh, thank you.
อร่อยไหม
Mm, I like the noodles.
อืม นางบอกว่าเส้นเส้นนุ่มแล้วก็อร่อยเหนียวนุ่มนะคะ บุยกินผักพร้อมเลยเว้ย You like the vegetable?
Yeah, I like all the pad thai. It's good.
อ่าฮะ Want some water?
Oh, maybe a little bit at the cup. A little bit. There's a cup.
Yeah. โอเค เดี๋ยวอีทไปเอาแก้วน้ำให้พระเอกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ ร้านพี่เขาก็ทำสะอาดนะคะ พี่น้องจ๋า แก้วนงแก้วน้ำก็ใส่ถังไว้ให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ คลิปนี้อีทบ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้องจ๋า ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ถ่ายแบบเรียวๆไปเลย แล้วเดี๋ยวกินผัดไทยเสร็จแล้วเราจะไปซื้อผลไม้นะคะ อยากกินแก้วมังกรหวานๆฉ่ำๆคือจิแซ่บไหมตอนนี้นะคะอีทกับพระเอกกำลังไปตลาดนัดกันจ้าพี่น้องจ๋า ตลาดนัดหน้าอำเภอพอดีนะคะ วันนี้มาดูแก้วมังกรบ่ล่ะ เจ้าเขาเก็บหมดยังดูนี่พี่น้องจ๋า เอาคือจอดคือจอดกวนกว่าบ้านกว่าเมืองเขาแท้จอดรถไหม ไปลงไปดูกันว่าเขามีหรือเปล่า <coughs> อยากกินแก้วมังกรไปคนขายรถ <laughs> มันเป็นตลาดนัดทุกวันพุธพี่น้องจ๋า ทุกวันพุธจะมีตลาด มีบ่น้อแก้วมังกรคือมีแต่สับปะรดแท้เออมันขายผัก
มันไม่ได้แตกข้างในด้วยหรอ
ว้าสอนผักตำลึงคืองามแท้
มัน ไม่ใช่มันแตกนะมันแตกนะ
อืม เขาเก็บกันหมดแล้วพี่น้องจ๋าเขาเริ่มเก็บกันแล้วนะคะ มาช้าโพด
เอายังค่ะ เอายังคะ ไม่เอาเลย
นู่นเจอแล้วค่ะ นี่เจอแล้วนะคะ แก้วมังกร เอ้าบ่แม่นแก้วมังกรแอปเปิล พี่มีแก้วมังกรไหมคะ อืมบ่มีพี่น้องจ๋า ตายตายฉันนี่ได้กินบ่วันนี้
Finish, mate.
Yeah.